โรงปั้นหล่อเป็นที่ปฏิบัติงานปั้นหล่อและหลอมโลหะงานประติมากรรมของกองหัตถศิลป์ กรมศิลปากร ซึ่งเป็นงานประติมากรรมสำคัญของชาติ อาทิพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่วงเวียนใหญ่ พระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ต่อมากรมศิลปากรเห็นว่าพื้นที่ของโรงปั้นหล่อเริ่มคับแคบ และไม่เหมาะกับการตั้งอยู่ใกล้ชุมชน ตลอดจนอาคารเรียนของมหาวิทยาลัยศิลปากร จึงย้ายออกไปอยู่ที่อาคารประติมากรรมและหล่อหลอมโลหะ ถนนพุทธมณฑลสาย ห้า ศาลายา จังหวัดนครปฐม และปรับปรุงโรงปั้นหล่อเดิมให้เป็นที่จัดแสดงนิทรรศการ ชื่อว่า หอประติมากรรมต้นแบบ